สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับสกายและ
โก้นะครับ
ค่ะวันนี้ก็มารีวิวในนามของบริษัทเวล99 Marketing Thailand จำกัดเช่นเคยนะคะ
ครับวันนี้โก้และกายนะครับพามาที่เขานมนางแลนด์วิวเฟส3นะครับเฟส3แล้วใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ
ครับโครงการนี้นะครับวิวสวยมากเลยนะครับด้านหลังโก้เห็นไหมเป็นภูเขาลูกใหญ่มากแล้วก็ด้านซ้ายมือของโก้และกายเนี่ยจะเป็นวิวกังหันลมนะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยภูเขาทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และสำหรับที่ดินแปลงสวยของเรานะคะ เนื่องจากเปิดมาขายดีมากๆเลย จากตอนแรกเปิดมา 6 แปลง ตอนนี้เหลือกี่แปลงคะพี่โก้
เหลือ 2แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับ2แปลงสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ค่ะ งั้นเรามาฟังรายละเอียดทรัพย์กันดีกว่านะคะ 2 แปลงสุดท้ายที่เหลือนี้นะคะ ก็จะว่างเพียงแปลง A5 และ A6 ค่ะสำหรับเนื้อที่ของแปลง A5 นะคะ นั่นก็คือ 1 ไร่ค่ะ 1 ไร่นี้ราคา 320,000นะคะ และแปลง A6 ค่ะพี่โก้
ราคาดีมากนะครับ
ใช่ เนื้อที่ 362 ตารางวาค่ะ เนื้อที่กำลังดี ราคาก็กำลังดีเช่นกันนะคะ 289,600 บาทค่ะ
ใช่ ครับราคาดีเลยนะครับส่วนเรื่องการเดินทางนะครับการเดินทางนะครับง่ายสะดวกสบายเพราะว่าโครงการของเราห่างจากกรุงเทพประมาณ155กิโลเมตรเท่านั้นเองลูกค้าสามารถใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์บางปะอินนะครับตรงมาที่จังหวัดสระบุรีเราใช้เส้นทางมิตรภาพนะครับตรงมาที่อำเภอปากช่องเมื่อถึงอำเภอปากช่องแล้วสามารถใช้เส้นทางปากช่องลำพญากลางนะครับตรงเข้ามาที่โครงการของเราเนี่ยประมาณ30กิโลเมตรเท่านั้นเองและโครงการของเรานะครับยังอยู่ไม่ไกลแหล่งชุมชนนะครับและยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถานีตำรวจนะครับอบตหรือว่าจะเป็นธนาคารนะครับตลาดสดก็มีนะตรงนี้อยู่ ในใจกลางธรรมชาติก็จริงแต่โก้บอกเลยว่าอยู่ไม่ห่างไกลจากแหล่งชุมชนและแหล่งสถานที่อำนวยความสะดวกนะครับส่วนเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวมีที่ไหนบ้างนะน้องกาย
ก็มีวัดธรรมบาดาลค่ะพี่โก้
ครับแล้วก็จะเป็นถ้ำดาวเขาแก้วนะครับมีน้ำตกเจ็ดสาวน้อยน้ำตกมวกเหล็กแล้วก็ตรงไปอีกหน่อยก็จะเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าชอบแบบว่า ธรรมชาติสุดๆสามารถขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่ได้ไม่ไกลเลยเนาะ
ใช่ไม่ไกลค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ฝากอะไรดีนะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากโปรโมชั่นก่อนละกันค่ะโปรโมชั่นนะคะ
อ่าครับ
ผ่อนได้นานสูงสุด 6 เดือนไม่มีดอกเบี้ยนะคะ จองแปลงละ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ
20,000 บาทเท่านั้นนะครับ
และที่สำคัญนะคะ ที่ดินของเราค่ะ นอกจากวิวสวยแล้วเรายังมีสาธารณูปโภคน้ำไฟให้ด้วยนะคะพี่โก้
อ๋อลืมบอกไปถนนเข้าโครงการเท่าไหร่นะครับ
6 เมตรค่ะ กว้างมากๆเลยตรงนี้นะคะ
เออ
ที่พวกเรายืนอยู่ค่ะ
ใช่ครับ
นี่คือ 6 เมตรนะคะ เป็นถนนลูกรังค่ะ ลูกค้ามีไว้ให้พร้อมนะคะ และมีเพื่อนบ้านด้วย และท้ายสุดนี้นะคะ ก็ขอฝากเพจที่ดินจัดสรรเวล 99 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ครับที่ดินดีที่ดินสวยราคาถูกต้องเวล999นะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวสกายกับพี่โก้จะพาไปชมค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลยครับ